งานละครหน่อยครับ
ตอนนี้ก็ ละครกำลังมันนะครับ ก็คิวบิกนะครับ หลายๆคนอาจจะหมั่นไส้ผม แล้วก็สงสารผมด้วยก็ว่าหลิงเพ่ยอิงนี่ปากค่อนข้างเสียครับผมซึ่งตรงข้ามกับตัวผมมากๆ
Feedback ดีไหมคะกับละครเรื่องนี้สำหรับตัวเรา
feedback ค่อนข้างดีครับผมก็ล่าสุดก็ ไปกินข้าวมาแล้วก็โดนพวกป้าร้านป้าบอกชี้หน้านั่นไงอีปากหมามาแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมก็ทำตัวไม่ถูกไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ค่ะนะคะล่าสุดมีข่าวว่าไป กุ๊กกิ๊กกับนิชาใช่ไหมจริงไหมคะ
ก็ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็คือเราก็ถ่ายด้วยกันแล้วก็ สนิทกัน
เพราะความสนิทหรือเปล่าที่แบบว่าเล่นเรื่องเดียวกันแล้วไปเล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ มีส่วนหนึ่งก็คือสนิทกับน้องเขาแล้วก็คือจริงๆเราก็สนิทกันทั้งในจอและนอกจอแล้วก็ ยามว่างถ้าเกิดก็ว่างกันก็ชวนกินข้าวแต่ก็ไม่ได้ชวนกินกัน สองคนอะไรประมาณนี้ครับมีแบบพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนๆนักแสดงช่องสามไป
ความสนิทนี้สนิทแค่ไหนคะกับตัวนิชาค่ะ
สนิทก็ระดับ ไหนก็เป็นพี่น้องที่น่ารักกันอยู่ตอนนี้ครับผม
เรียกว่าเราจีบเขาหรือเปล่า
ยังครับยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
แล้วเขาน่ารักไหมคะทำไมเขาถึงไม่จีบเขาอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาก็น่ารักดีครับ
มีโอกาสจะจีบไหมอ่ะ
ผมก็ ยังบอกไม่ได้ว่ามันยังไม่แน่นอนนะครับผม
ผู้หญิงอย่างนิชานี้เรียกได้ว่าสเปคไหมคะ
ก็น่ารักครับ
จริงๆความสนิทมันไม่มีแบบเผลอใจแบบแอบชอบน้องเขาแบบเพราะน้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ทราบโดยส่วนตัวยังไม่ทราบเหมือนกัน
ส่วนตัวคุยหรือว่ามีอะไรที่แบบเป็นคนรู้ใจแบบว่าคุยกันทุกเรื่องไหมกับนิชาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องละครแซวกันเฉยๆว่าเอ้ยเราโดนต่อยนะสงสารหน่อยอะไรประมาณนี้บอก
ค่ะ
ครับผม
แล้วส่วนตัวมีคนรู้ใจหรือยังคะ
ยังครับ ก็ดูกันอยู่ครับดูคนหาคน
ค่ะ
ก็ตอนนี้คือผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งก็
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนที่คุยแต่ว่าขอไม่ยังไม่บอก
คนที่คุยไม่ใช่นิชาเป็นสนิทกว่านิชา
ยังไม่บอกแล้วกัน ยังไม่บอกเลยกันครับ
แต่ว่ามีคนคุยแล้ว
ก็ครับผม
อ๋อ
แล้วคนมองแบบนี้เราซีเรียสไหมกับนิชาอะไรเงี้ยคนมองว่าเราคุกกิ๊กกัน
ไม่ ก็ซีเรียสนิดนึงเพราะว่า น้องนิชาเขาเพิ่งอายุเท่าไหร่เองแล้วก็คือผู้ชายมันไม่เสียหายอยู่แล้วคนที่เสียหายคือผู้หญิงผมอยากจะซอฟให้น้องหน่อยเพราะน้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเขายังเด็กคือถ้าผมโดนอะไรไปคือผมเป็นผู้ชายก็ มันก็ไม่เสียหายเท่ากับผู้หญิงครับผม
งั้นให้ยืนยันความสัมพันธ์กับนิชา
ครับผม
ยืนยันความสัมพันธ์
ยืนยันความสัมพันธ์ผมกับน้องนิชาก็ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่คุยกันปกติครับ
แบงค์พี่ขอย้อนถึงละครหน่อย นอกจากละครคิวบิกแล้วตอนนี้มีละครอะไรอีกบ้างไหมคะ
นอกจากคิวบิกตอนนี้ก็เขามีวางตัวอยู่แต่ว่ายังผมยังบอกไม่ได้เพราะยังไม่สรุปเดี๋ยวถ้าเกิดสรุปแล้วผมจะรีบบอกครับผม
ค่ะโอเค
แล้ว กลัวคนจะติดภาพกับการเป็นตัวร้ายไหมอะไรอย่างนี้
จริงๆตอนแรกก็กลัวนะแต่ว่าจริงๆเพื่ออิงมันไม่ใช่ตัวร้ายมันแบบร้ายแบบปัญญาอ่อนร้ายน่ารักน่ารักแล้วก็ ในเรื่องก็เดี๋ยวก็กลับใจออกมาคือเป็นคนที่ เหมือนปากร้ายแต่ใจดีครับไม่แสดงออกไม่เป็นนะครับผม